นิทานเรื่อง คนแจวเรือจ้างกับนักศึกษา มีนักศึกษาผู้คงแก่การเรียนคนหนึ่ง ได้ทำการว่าจ้างเรือแจวให้พาข้ามฟาก ในขณะที่ท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยเมฆดูมืดครึ้ม และลมเริ่มพัดแรงจนเกิดเป็นระลอกคลื่นเล็กๆ เรือแจวได้แล่นไปอย่างช้าๆ จนเมื่อเรือนั้นได้เข้าสู่กระแสน้ำอันเชี่ยวกราก คนแจวเรือจึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก ส่วนฝ่ายนักศึกษานั้นกำลังนั่งก้มอ่านหนังสือเล่มใหญ่อยู่ จนในที่สุดนักศึกษาก็เงยหน้าขึ้นมาจากตำรา แล้วมองไปยังคนแจวเรือและพูดคุย ลุงลุง เคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ้างไหม นักศึกษาเอ่ยถามขึ้น ไม่เคยครับ คนแจวเรือตอบด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา นักศึกษาจึงเอ่ยขึ้นว่า ถ้างั้นลุงก็คงพลาดโอกาสเสียแล้วแหละ ในหนังสือประวัติศาสตร์นะลุง เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าอ่าน มีเรื่องของกษัตริย์และพระราชินีในสมัยอดีต รวมถึงเรื่องราวของสงคราม การต่อสู้ ทำให้เราสามารถรู้ว่าคนในสมัยโบราณใช้ชีวิตกันแบบไหน เขาแต่งกายกันยังไง ประวัติศาสตร์จะบอกให้เรารู้ถึงความเจริญและความเสื่อมลงของชนชาติต่างๆ ทำไมลุงไม่อ่านประวัติศาสตร์บ้างเล่า ผมไม่เคยเรียนหนังสือครับ คนแจวเรือตอบ ในเวลานั้น คนแจวเรือก็ยังคงแจวเรือต่อไป ส่วนนักศึกษาก็ก้มหน้าอ่านตำราต่อไป คงมีแต่เสียงแจวเรือกระทบกับผืนน้ำเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปสักครู่ นักศึกษาก็เอ่ยถามคนแจวเรือขึ้นอีก ภูมิศาสตร์ละลุง เคยอ่านบ้างไหม นักศึกษาเอ่ยถาม ไม่เคยครับ คนแจวเรือตอบ นักศึกษาจึงกล่าวว่า ภูมิศาสตร์เป็นวิชาที่สอนให้เราได้รู้จักกับโลกและประเทศต่างๆ และยังรวมไปถึงภูเขาแม่น้ำ ลม ฝนนะลุง วิชาภูมิศาสตร์เป็นวิชาที่น่าสนใจมาก ลุงไม่รู้จักวิชานี้เลยหรือ ไม่เคยครับ คนแจวเรือตอบ นักศึกษาส่ายหน้า ถ้าไม่รู้จักวิชานี้ ชีวิตลุงก็เหมือนไม่มีค่าอะไรเลย วิทยาศาสตร์ละลุง เคยอ่านบ้างหรือเปล่า ไม่เคยอีกแหละคุณ คนแจวเรือตอบ ลุงนี่เป็นคนยังไงกันแน่ วิทยาศาสตร์ช่วยอธิบายถึงเหตุและผลต่างๆ ลุงรู้ไหม ความก้าวหน้าของคนในทุกวันนี้ขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์โดยตรงเลยนะ นักวิทยาศาสตร์จึงเป็นบุคคลสำคัญอย่างมากในโลกนี้เลย แต่อะไรกันนี่ ลุงกลับไม่รู้จักอะไรพวกนี้เอาเสียเลย ชีวิตของลุงเนี่ยช่างไร้ค่า มีค่าน้อยเสียเหลือเกิน นักศึกษาปิดตำราของเขาแล้วนั่งเงียบไม่พูดอะไรขึ้นอีก ในช่วงเวลานั้น ก้อนเมฆสีดำได้แผ่ขยายมาปกคลุมเต็มไปทั่วทั้งท้องฟ้า ลมเริ่มพัดแรงขึ้น มีฟ้าแลบแปลบปลาบ เป็นเหตุของพายุกำลังจะมา และเรือก็ยังเหลือระยะทางอีกกว่าครึ่ง ซึ่งมันไกลมากกว่าจะถึงฝั่ง คนแจวเรือแหงนหน้ามองบนท้องฟ้าด้วยสีหน้าที่หวาดหวั่น ดูเมฆนั่นสิคุณ พายุกำลังจะมาถึงเราในไม่ช้า คุณว่ายน้ำเป็นไหมครับ นักศึกษาพูดขึ้นอย่างน่าตกใจกลัว ว่ายน้ำ ผมว่ายไม่เป็นหรอกลุง บัดนี้ คนแจวเรือเป็นฝ่ายเลิกคิ้วมองนักศึกษาอย่างประหลาดใจบ้างแล้ว และพูดว่า อะไรกัน นี่คุณว่ายน้ำไม่เป็นหรอกหรือ คุณมีความรอบรู้มากมายออกขนาดนี้ ทั้งวิชาประวัติศาสตร์เอย ภูมิศาสตร์เอย และทั้งวิทยาศาสตร์เอย คุณก็มีความรอบรู้ แต่ทำไมคุณถึงไม่ไปเรียนการว่ายน้ำด้วยเล่า อีกสักประเดี๋ยวเถอะ คุณก็จะได้รู้ว่าชีวิตของคุณไม่มีค่าเลย ลมพายุพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เรือแจวลำน้อยๆถูกคลื่นและลมโหมซัดพัดกระหน่ำใส่เข้ามา ในไม่ช้าไม่นาน เรือแจวก็ถูกคลื่นและลมซัดเรือพลิกคว่ำ คนแจวเรือสามารถว่ายน้ำขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย แต่นักศึกษาผู้น่าสงสารได้จมหายไปกับกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้เที่ยวไปมองคนอื่นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และคิดดูถูกดูแคลนว่าเขาต่ำต้อยกว่าเรา แต่เราควรหันมามองตัวเองว่าจิตใจเรานั้นต่ำต้อยกว่าคนอื่นบ้างหรือเปล่า และพัฒนาฝึกใจเราให้ดียิ่งขึ้นไป ความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด ชัยชนะใดๆในโลกนี้ไม่ยิ่งใหญ่เท่าชนะใจตนเอง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ